สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการคุยข่าวหมอลำมาดูมีหันมือยโสมือนี้มีข่าวด่วนพี่น้องมาอัปเดตล่าสุดที่เพจระเบียบวาทศิลป์พี่น้องที่เพจระเบียบวาทศิลป์มือนี้ทางเพจบอกว่าขอต้อนรับลูกชายคนใหม่น้องคำแคนที่ขอมาเรียนศาสตร์และศิลป์กับระเบียบวาทศิลป์ฤดูกาลนี้วาสันวาก็ระเบียบเปิดบ้านต้อนรับพระเอกคำแคนรัฐภูมิ ที่เพจหมอลำซุปตาได้โพสต์บอกว่าพ่อเอ๊ะผู้บริหารวงหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์สุดยอดลำเนินตะกอนทำนองขอนแก่นเปิดบ้านต้อนรับพระเอกหมอลำเงินล้านคำแคนรัฐภูมิหนุ่มหล่อจากเมืองขอนแก่นเข้าร่วมชายคาบ้านหมอลำระเบียบวาทศิลป์เสริมทัพหมอลำดาราในฤดูกาลนี้วาสันวาซึ่งอันนี้เป็นภาพแล้วก็ที่ลงข่าวไว้สำหรับพระเอกคำแคนเนี่ยเคยอยู่หมอลำคณะประถมบันเทิงศิลป์จากนั้นย้ายไปสังกัดหมอลำคณะ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเนาะล่าสุดมาสังกัดหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ สำหรับระเบียบวาทศิลป์ในฉายาว่าหมอลำดาราหลายคนก็สงสัยว่าอ้าวหมอลำดาราเป็นยังไงมาสันวาก็ ศิลปินหลายคนได้ไปร่วมแสดง ในละครในหนังในซีรีส์หลายเรื่องต่อหลายเรื่องพี่น้องก็ติดตามผ่านช่อง YouTube ก็แล้วกันว่า ระเบียบวาทศิลป์เป็นศิลปินมหาชนที่ฤดูกาลนี้บอกว่าระเบียบวาทศิลป์ถือว่าท็อปฟอร์มกับงานโชว์แสงสีเสียงฤดูกาลหน้าเห็นบอกว่ามีซุ่มเงียบทำหลายอย่างและก็มีศิลปินหลายคนที่ย้ายไปสังกัดไม่ว่าจะเป็น เชอรี่ปิยพร จากหมอลำใจเกินร้อยฟอสสิทธิชัยจากเสียงอีสานและก็ล่าสุดเปิดตัวเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คำแคนรัฐภูมิสังกัดบ้านหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนกลับไปติดตามกันแล้วกันว่าฤดูกาลหน้าระเบียบสิเป็นแบบใดกับงานโชว์เสียงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการในรูปแบบของระเบียบวาทศิลป์
เพียงส่งสายตาก่อนลาจากจรคล้ายอ้อนวอนว่า เพียงคำสัญญาชั่วฟ้าสลาย
อุ่นอกแนบในอ้อมแขนแทนถ้อยบรรยา แม้นานเพียงไหน รักไม่เสื่อมสูญ
พอแสงสุรีเริ่มเรือนเคลื่อนคล้อย ลอยลง ส่องสีบรรจงทับทาท่าฟ้า แสนเศร้า
ครอคราวพระพายพัดเพียงผ่านผิว ผิวผมเบาเบา เหน็บหนาวหน่วงหนาวรวดร้าวสวงใน
หวนให้ใครครวญพร่ำคำลาจากเรียกพร่ำก่อนพา ผัดไปให้ เงา
ยิ่งยามจันจรแจ่มฟ้า ทอดทิ้งทิ้งดาว และแล้วรวดร้าวยามเราต้อง ไกล
ละแสนจรไปไกลเนิน ใจสิบ่ห่างเหินบ่เพ มางมาลายมน คำเอ่ยยาสุทุมมนาศูนย์บ่โดนพี่สิคงคืนเข้าแม่นเต้าหา